สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาปลูกบรอกโคลี่นะครับ และวิธีการปลูกบรอกโคลี่นั้นจะทำยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ก่อนที่ผมจะปลูกบรอกโคลีนะครับ ผมก็จะต้องมากำจัดวัชพืชออกจากบริเวณหน้าดิน บริเวณที่ผมจะทำแปลงปลูกบรอกโคลีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาพรวนดินนะครับ ทำแปลงปลูกผักครับ ทำเป็นรูปแปลงปลูกผัก ความกว้างจะประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง แล้วก็ความยาวตามขนาดพื้นที่เลยนะครับ ใครที่มีพื้นที่ขนาดเล็กก็ย่อขนาดแปลงลงมาก็ได้นะครับ สำหรับใครที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ทำแปลงยาวได้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำปุ๋ยคอกมาใส่ ผมเน้นเป็นปุ๋ยคอกที่เป็นขี้วัวแห้งนะครับ ขี้วัวนี้สามารถใส่ได้เยอะเลยนะครับ นำมาคลุกเคล้ากับดินครับ หลังจากนั้นเราก็จะตากดินตากแปลงปลูกผักของเรานะครับ เอาไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวัน เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินครับ เมื่อตากดินครบเจ็ดวันแล้ว เราก็มาพรวนดินครับ พรวนดินอีกรอบนึงคลุกเคล้าขี้วัวนะครับ ปุ๋ยคอกของเราเนี่ยให้คลุกเคล้าเข้ากับดิน แล้วก็ปรับแปลงให้มีความเรียบเสมอกันนะครับ นี่แหละครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมคือเมล็ดของบรอกโคลีนะครับ มันจะคล้ายๆกับเมล็ดคะน้าหรือว่าเมล็ดผักกาดนั่นแหละครับ เนื่องจากว่ามันเป็นผักในตระกูลเดียวกันนั่นเองครับ วิธีการปลูกของผมนั้นผมจะโรยเมล็ดลงไปในแปลงเลยนะครับ ถ้าเราปลูกแบบนี้เราจะต้องโรยเมล็ดให้มีความห่างกันพอประมาณ อย่าแน่นจนเกินไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถเพาะเมล็ดบรอกโคลีในถาดเพาะก่อน เมื่อมันงอกขึ้นมาแล้วมีใบจริงประมาณ สองสาม ใบแล้ว ค่อยย้ายลงมาปลูกก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกใช้วิธีการหว่านเมล็ดแบบนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วนั่นเองครับ แต่ว่าแบบนี้ก็จะเปลืองเมล็ดมากกว่าการเพาะแบบถาดนะครับ ส่วนแบบถาดนั้นจะเปลืองเมล็ดน้อยกว่า แต่ว่ายุ่งยากมากกว่านั่นเองครับ หลังจากนั้นเมื่อนำฟางมาคลุมลงแล้ว เราก็รดน้ำให้ทั่วครับ การรดน้ำครั้งแรกผมมักจะเน้นย้ำเสมอว่าเราต้องรดให้มากครับ เหมือนเป็นการไล่แมลงออกจากแปลงของเราด้วยนะครับ หลังจากนั้นรดน้ำทุกเช้านะครับ เน้นว่าให้รดน้ำตอนเช้า อย่ารดน้ำตอนเย็นนะครับ การรดน้ำตอนเย็นอาจจะทำให้เกิดเชื้อราในแปลงได้ง่าย การรดน้ำตอนเช้า ต้นผักของเราจะนำน้ำนำสารอาหารไปเลี้ยงต้นได้ดีครับ และนี่คือบรอกโคลีของผมที่มีอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ นี่แหละครับ ในระหว่างที่บรอกโคลีกำลังเจริญเติบโตนะครับ คุณแม่ของผมก็จะมากำจัดวัชพืชครับ กำจัดหญ้ากำจัดพืชต่างๆออกไป แต่ว่าจะมีผักโขมด้วยนะครับ ที่งอกอยู่ในบริเวณแปลงบรอกโคลีครับ คุณแม่ก็จะเก็บผักโขมนำไปกินนำไปขายได้อีกต่อด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเมล็ดผักโขมนั้นได้น้ำจากการที่เรารดต้นบรอกโคลีนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ผักโขมอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ต้นบรอกโคลีนะครับ มีอายุประมาณ หกสิบ วันแล้วนะครับ ประมาณ สอง เดือน ในช่วงนี้ต้นบรอกโคลีกำลังจะออกดอกบรอกโคลีแล้วละครับ เดี๋ยวลองมาสังเกตกันดูนะครับ นี่แหละครับ ต้นบรอกโคลีที่มีอายุประมาณ สอง เดือน จริงๆแล้วมันจะมีดอกบรอกโคลีเล็กๆนะครับ อยู่บริเวณกลางช่อมันแบบนี้ละครับ เห็นไหมล่ะครับ ดอกบรอกโคลีที่อยู่บริเวณกลางช่อของต้นบรอกโคลีเนี่ยแหละครับผ่านไปประมาณไม่กี่วันนะครับ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ดอกบรอกโคลีก็จะโตไวมากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เราลองมาดูคุณแม่ของผมนะครับ เก็บดอกบรอกโคลีกันนะครับ ตามมาดูเลยครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมคุณแม่กำลังชี้ให้ดูต้นบรอกโคลีของเรานะครับที่มันโดนหนอนเจาะนะครับเนื่องจากว่าเราทำแบบอินทรีย์เพราะฉะนั้นมันก็มีหนอนมีแมลงมารบกวนมีตัวด้วงมารบกวนบ้างเล็กน้อยครับ
พักหวาน ผลพอนักก็นี่น้องปลูกผัก บ่ปอตะไดล่ะ
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วที่ Baan Rai Sai Thong ของเราในระหว่างที่ปลูกบรอกโคลีนี้ผมก็ปลูกกะหล่ำดอกไปด้วยนะครับนี่แหละครับแต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วดอกกะหล่ำของเราก็เลยไม่ค่อยโตไม่ค่อยงามนะครับมันค่อนข้างจะแห้งแล้งมากๆเลยนะครับแล้วก็อากาศร้อนทำให้ดอกกะหล่ำของเราดอกเล็กประมาณนี้แหละครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับมันสามารถกินได้อีกอย่างหนึ่งเป็นการลดสารเคมีจากการที่กินผักในตลาดเราด้วยนะครับจะนำมาต้มมาแกงมาผัดกินได้อร่อยสบายใจครับ
ใครสร้างเฮ็ด
ยายนวลสิ
คุณผู้ชมครับในหลายๆคลิปนะครับมักจะมีคนถามเข้ามาว่ามีวิธีการไล่หนอนหรือว่ากำจัดหนอนผีเสื้อที่อยู่ในแปลงผักของเราไหมนะครับและนี่แหละครับผมมักจะบอกไปเสมอว่าผมใช้วิธีการกำจัดด้วยมือนี่แหละครับเนื่องจากว่าผมทำแบบอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าทำเป็นแปลงเล็กๆนะครับเราก็เลยสามารถกำจัดมันได้ง่ายครับไม่ได้ทำเป็นแปลงขนาดใหญ่ที่จะต้องหาน้ำหมักอะไรมาพ่นนะครับแต่นี่แหละครับในช่วงเวลาตอนเย็นกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าที่อากาศเย็นๆนะครับหนอนผีเสื้อนะครับจะโผล่ขึ้นมาบริเวณกลางใบแบบนี้ทำให้เราเก็บได้ง่ายครับหรือว่าใครที่ว่างในช่วงเวลากลางคืนจะใช้ไฟฉายมาส่องดูก็ได้นะครับเราจะเห็นเจ้าหนอนผีเสื้ออยู่อยู่บนบนบริเวณใบแบบนี้แหละครับเราก็กำจัดทิ้งทีละตัวนะครับ แต่ในช่วงเวลากลางวันนั้นในช่วงที่อากาศร้อนเจ้าหนอนผีเสื้อก็จะหลบลงไปอยู่บริเวณโคนต้นหรือว่าหรือว่าบริเวณใต้ดินนะครับทำให้เรามองไม่เห็นมันนั่นเองครับพอตื่นเช้ามาอีกทีนึงใบก็เป็นรูหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำจัดมันในช่วงเวลาที่อากาศเย็นครับมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมวิธีการปลูกบรอกโคลีที่ Baan Rai Sai Thong ของเรานะครับยังไงอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ Baan Rai Sai Thong เพื่อมาติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆการปลูกผักการเข้าป่าหาเห็ดต่างๆนะครับกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ